สวัสดีครับผมอัน NewsFeed Channel นะครับวันนี้เราอยู่กันที่เดอะพายรีสอร์ทนะครับผจญภัยใกล้กรุงเทพนะครับวันนี้เรานัดพบกับนักธุรกิจองค์กรเดอะพิงค์จะเป็นใครนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ ครับตอนนี้ผมก็อยู่กับทางคุณมงคลสำเร็จกิจนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อันครับ
ครับอยากให้ทางพี่มงคลนะครับหรือขออนุญาตเรียกพี่โยแล้วกันนะครับ
ได้ครับได้ครับยินดีครับ
พี่โยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าอดีตทำอาชีพอะไรมาก่อนครับ
ครับก็เมื่อก่อนเนี่ย ก็เป็นลูกจ้างเหมือนกันนะครับแต่ก็มีโอกาสผันตัวเองมาประกอบธุรกิจส่วนตัวนะครับ
ครับ ครับ
เริ่มแรกจากธุรกิจบำรุงรักษารถยนต์เคลือบแก้วและเซรามิกนะครับ
อืม ครับ
และล่าสุดก็มีโอกาสทำโครงการเล็กๆของเรานะครับเป็นอสังหาริมทรัพย์
อืม
นะครับอยู่ที่ปราจีนบุรีครับผม
ครับที่บอกว่าเราจะเป็นเจ้าของแบรนด์เองทั้งเป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพ
ใช่ครับ
ย์นะครับแล้วก็ ธุรกิจเคลือบแก้ว
เคลือบแก้วและเซรามิกครับ
และเซรามิกรถยนต์นะครับ เห็นบอกว่าเติบโตดีมากช่วงแรก
โอ้โหก็ถือว่าอย่างบำรุงรักษารถยนต์เนี่ยผมทำมา17ปีแล้ว
อ่าฮะ
นะครับก็ถือว่าตั้งแต่ทำมาเนี่ยมีแต่ว่าขยับขึ้นอย่างเดียวนะครับเพราะว่าเราพัฒนาตลอดใช่ครับเพราะเราพัฒนาและเติมเต็มตลอดนะครับ
ยอดมีแต่พุ่งอย่างเดียว ครับ
แต่ว่าก็สุดท้ายก็มามีปัญหาช่วงโควิดนี่แหละครับ
เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าช่วงโควิดมันเจอปัญหายังไงครับจากเดิมที่ไม่เจอครับ
ต้องบอกอย่างนี้ครับพี่อั๋นก็คือผมเชื่อว่าหลายๆอาชีพ มีปัญหาหมด
ครับ
นะครับเกิน80อยู่แล้วนะครับแล้วผมก็เป็นหนึ่งในอาชีพนั้น
อือฮึ
ที่มีผลกระทบเพราะว่า ธุรกิจของผมเนี่ยมันอยู่ในเขตอุตสาหกรรม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นพนักงาน และ
โรงงานพนักงานโรงงานแถวนั้น
ใช่ครับ และประเด็นคือพนักงานไม่มี OT
เออ
นะครับหรือว่าทำได้ 70% บ้างเพราะฉะนั้นเขาตกใจเขาไม่ใช้ตังค์
ครับ อือฮึ อ
ประมาณนี้เลยครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย
ืม
ยอดของผมนะต่อวันนะ 30-40 คันอยู่แล้ว
อืม
นะครับแต่พอมาเจอโควิดนะครับ3คัน5คันอย่างนี้เรียกว่าวิกฤตได้ไหมพี่
<chuckles> เขาเรียกว่าโคตรวิกฤต
<laughs> นะครับ นะครับจริงๆเลยครับมันเป็นอย่างนี้จริง
อะฮะแล้วเราปรับตัวยังไง
ก็ด้วยเราอะแนวคิดของเราเป็นนักธุรกิจอยู่แล้ว
ครับ
อย่างยกตัวอย่างผมทำ เกี่ยวกับบำรุงรักษารถยนต์เนี่ย
ครับ
ก็ไม่ได้หยุดนิ่งที่ธุรกิจเดียวอยู่แล้วนะครับก็ยังสามารถต่อยอดขยับตรงนั้นตลอดเวลา
อะฮะ อือฮึ
นะครับแล้วก็มีโอกาสเนี่ยเมื่อ3ปีที่แล้วมีโอกาสทำโครงการบ้าน
อื
นะครับเพราะฉะนั้น
ม
ด้วยแนวคิดการทำธุรกิจของผมเนี่ย
ครับ
ไม่ได้หยุดนิ่งแค่ธุรกิจเดียวตลอดอยู่แล้วนะครับ
ไม่เอาความเสี่ยงธุรกิจเดียว
ไม่อะครับมันเรารู้อยู่แล้วว่าธุรกิจหนึ่งเนี่ย
รายได้ช่องทางเดียวเนี่ย
มันจะมีจังหวะดาวของมัน
อ๋อครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็พยายามเอาอะไรก็แล้วแต่มาเสริมไว้ตลอดเหมือนกัน
อืมครับแล้วไปทำธุรกิจอสังหาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ถือว่าเติบโตนะเพราะว่าด้วยแนวคิดของเราเนี่ยทำต่างกว่าคนอื่นอยู่แล้ว
ครับ ยังไงครับ
ซึ่งในปราจีนเนี่ยถือว่าธุรกิจอสังหาเติบโตมาก
อือฮึ
เพราะว่าผู้บริโภคเยอะ
ครับ
แต่ของเราใช้ concept ก็คือว่าขายความแตกต่าง ยกตัวอย่างอย่างบ้านของผมเนี่ย
แต่
ผมให้100ตารางวาอย่างเงี้ย
100ตารางวา
นะครับซึ่งส่วนใหญ่เขาให้50 60ไม่เกินแต่ของเราให้100
อา ครับ
นะครับแล้วให้3ห้องนอน
อืม
แสดงว่า concept ของเราเนี่ยขายความแตกต่างเพราะฉะนั้นเราไม่กังวลในเรื่องของคู่แข่ง
อือฮึ อืม
เราถือว่าเราเนี่ยเป็นที่1เลย
ครับ
ในการขายความแตกต่างสำหรับอสังหานะเพราะฉะนั้นเราไม่ได้กังวลในส่วนนี้แล้วก็เติบโตดีครับก็ระยะเวลา3ปีที่ผ่านมาก็ตอนนี้ก็ขึ้นโครงการที่5แล้ว
ครับ อืม โครงการที่5
ใช่ครับ
ยอดดีไหม
ก็ถือว่าก็ขายหมดทุกเฟสครับ
อืม
ตอนนี้เหลือแค่เฟสที่3ที่4
ครับ
ยังสร้างไม่เสร็จแต่เฟสที่5นะไปแล้ว
โอ้
3 4เนี่ย3เนี่ยเหลืออีก1หลังนะครับ 4เนี่ยอีก2หลัง
ครับ อืม
กำลังก่อสร้างอยู่
อืม
นะครับกำลังก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จแต่เราแค่ขยับไปทำเฟสที่5ลงเสาเอกไว้แล้ว
ในพูดถึงเรื่องของธุรกิจก็ดีอยู่แล้วนะครับส่วนตัวก็ดีทำธุรกิจบ้านก็ดี
ครับ
บำรุงรักษารถยนต์ก็ดี
ครับ
แล้วยังไงมาทำ อาชีพเครือข่ายครับ
<laughs> อย่างนี้ครับพี่อั๋น คือต้องบอกว่ามันเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับต้องย้อนไปนิดนึงแหละ
เออ ครับ
เมื่อประมาณสัก6ปีที่ผ่านมา
ครับ
ก็เคยถูกชักชวนแบบนี้
ครับ
ก็เหมือนคนอื่นแหละครับเรามองว่าธุรกิจเรามันดีอยู่แล้ว
เออ
ไม่เห็นจำเป็นจะต้องไปทำนี่แต่เผอิญไงเผอิญมันมีโอกาสเข้าไปฟังสัมมนา
ใช่ อ
และมันมีอะไรบางอย่างที่มันคลิกเราอะนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ
ืม อืม
อิสรภาพทางการเงินและเวลา
อืม อืม
ซึ่งเราเนี่ยเราอยู่ในไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างจนมาประกอบธุรกิจเอง
ครับ
มันค้นหาไม่เจอพี่อัน
อืม
มันหาไม่เจอ ธุรกิจเยอะก็จริงแต่คำถามคือมันไม่มีเวลาพี่มันยุ่งไปหมดทั้งวันอ่ะจริงครับมันยุ่งไปหมดทั้งวัน
มันยุ่งยังไงอะครับ
ก็คือมันต้องแก้ปัญหาตลอด
อื
นี่
ม
คือคำว่าธุรกิจ
ผู้ประกอบการคือต้องไม่ใช่มานั่งสั่งอย่างเดียวไม่ได้
ถ้า โอ้โห ไม่มีทางหรอกพี่อัน
ครับ
ไม่มีทางครับโดยเฉพาะผู้ประกอบการรายย่อย
อืม
ที่คุณยังไม่สามารถเอาเงินทำงานได้ไม่มีทางครับ
อื
คุณต้องคิดเองแก้ปัญหาเอง
ม อา
และธุรกิจทุกอย่างมันต้องลงทุนต่อเนื่องถูกไหม
ครับ
มันต้องเติมตลอดเพราะนั้นไม่มีทางที่มันนอนรอไม่มีทางครับ บอกได้เลยว่าผู้ประกอบการเนี่ยเหนื่อยสุดๆครับ
อืม
เหนื่อยสุดๆ
พอไปฟังปุ๊บมันเกิดอะไรขึ้นมันคลิกยังไงครับ
คือผมมาคลิกคำว่าอิสรภาพ
อือฮึ
เรื่องเงินเนี่ยเรารู้อยู่แล้วเราในธุรกิจเรามันหาได้
อืม
แต่คำว่าอิสรภาพมันค้นหาไม่เจอพี่อัน
ยังไงครับ
มันหาไม่เจอก็คือมันติดกับดักกับเวลาอยู่นั่นน่ะ
มันมีโซ่ตัวหนึ่งผูกไว้
ก็คือบางครั้งเนี่ยอาจจะพาครอบครัวไปเที่ยวสักที
เออ
เฮ้ยยังไปไม่ได้ยังไปไม่ได้ต้องรอก่อน
อา
หรือไม่นั้นก็อย่างเทศกาลต่างๆให้เขาไปก่อน
เออ
เราต้องรอก่อนเพราะต้องทีมงานลูกน้องต้องให้เขาก่อนอย่างเงี้ย
อ
แสดืงว่าเราเนี่ยยังติดกับเวลาตลอดไม่สามารถที่เอาคืนได้พี่อัน
ม อืม หลายคนเป็นแบบนั้นนะ
โอ้โหผมว่าร้อยทั้งร้อยพี่อันถ้าวันนี้ธุรกิจของคุณยังไม่ใหญ่พอนะ
<chuckles>
และยังไม่สามารถใช้เงินทำงานได้ แน่นอนครับติดกับดักแน่นอน
โอเคพอเข้าไปฟังปุ๊บมันคลิกตรงนี้ปุ๊บแล้วยังไงต่อครับ
ก็คือเอ้ยเราก็ทำธุรกิจมา ในส่วนของผมนะ
ครับ
ไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่มันไม่เคยล้มเหลว
อืม
ด้วยความรู้สึกนะ
ครับ
แสดงว่าเฮ้ยเราไปฟังธุรกิจเครือข่ายเฮ้ยเราก็คนนี่หว่า
เออ
มันต้องทำได้สิ
เออ
ก็เลยเข้ามีโอกาสเข้าไปเรียนรู้อ่ะพี่อันเพื่ออะไร
ครับ
เพื่อจะค้นหาอิสรภาพนี่แหละ
สิ่งที่มันคาใจมากเลย
ใช่ใช่ผมไม่เคยมีโอกาสได้อยู่กับแม่อ่ะตั้งแต่แม่ก่อน
เออ เออ
ไม่เคยมีโอกาสได้อยู่กับแม่นะครับไม่เคยได้ดูแลแกเต็มที่
ครับ ครับ
จนสุดท้ายเนี่ยแม่ต้องเสียชีวิตไปก่อนด้วยซ้ำไปเพราะ เราติดในเรื่องของเวลาเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนอย่างเงี้ยพี่อ่านนึกภาพออกเนาะ
อื ม อาๆ ครับ
ส่วนครอบครัวเต็มที่เราก็อยู่บ้านเดียวกันก็จริงแต่ไม่เคยจะมีโอกาสได้คุยกับลูกพี่อัน
เออ
บางที 5 ทุ่มเที่ยงคืนยังอยู่กับงานพี่
หลายคนเป็นแบบนั้นมากเลย เออ
ภรรยามีหน้าที่อาบน้ำแต่งตัวลูกไปเรียนแล้วกลับมาเรายังงานอยู่ลูกนอนแล้ว
เออ
คำถามคือต่อให้อยู่ด้วยกันแล้วเวลาพี่อัน
อื
นี่แหละครับสิ่งที่ผมมองว่าอายุเรามันก็เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นพี่อัน
ม ครับ
ถ้าเราไม่ดึงคืนมันกลับมาเนี่ย แล้วเมื่อไหร่
อืม
นะครับก็เลยมีโอกาสได้เข้ามาศึกษาธุรกิจเครือข่ายแบบเต็มรูปแบบเลยครับพี่อัน
ครับ แล้วลงมือทำช่วงนั้นกับการที่เราทำธุรกิจส่วนตัวแล้วก็มาทำธุรกิจเครือข่ายซึ่งความแตกต่างมันผมว่ามันแตกต่างกันมากเลย
โอ้โหมากมากมากพี่อัน
เล่าให้ฟังหน่อยครับว่ามันแล้วเราบริหารจัดการยังไง
คือต้องบอกงี้ก่อนพี่อัน ธุรกิจข้างนอกธุรกิจทั่วไปเนาะ
ครับ
แน่นอนครับมันก็มีองค์ประกอบหลายอย่างแต่ก็อยู่กับคนเหมือนกัน
ครับ
แต่ธุรกิจเครือข่ายมันอยู่กับคนเกิน 100% พี่อัน
อืม
หัวใจของมันคือ 100%
อา
นะครับต้องปรับตัวเข้าหากับคนตลอดเวลานี่คือปัญหาใหญ่ที่สุดของเครือข่าย
คือการบริหารใจคนนั่นเอง
ถูกครับการครองใจคนผมใช้คำนี้ดีกว่า
เออ ครับการครองใจคน
นะครับแต่เราเข้าใจเพราะเราเคยเป็นลูกน้องมาก่อน
ครับ
เรารู้ปฏิสัมพันธ์ของคนว่าเขาต้องการอะไร
อือฮึ
นะครับแต่ประเด็นของผมเนี่ยต่อให้รู้จักมา6 ปีก็จริง
ครับ
แต่มันไปไม่ถึงแค่นั้นเองพี่อัน
มันติดอะไร
แต่มันไม่ล้มเหลวนะ
มันติดอะไรครับที่มันไปไม่ถึง
คืออย่างนี้ครับพี่อัน โอเคครับเมื่อก่อนเนี่ยการเลือกบริษัทเนี่ยเราไม่เข้าใจ
ครับ
นะครับเราดูแค่หลักๆโอเคโปรไฟล์เก่านะมั่นคงนะ
ครับ
สามารถสร้างยอดขายได้เติบโตหลักพันล้านนะ
ครับ
มีผู้นำระดับสูงเยอะมากมาย
ครับ
นะครับแล้วก็ยังไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ยอดขายอะไรเขาเนี่ยเขาทำได้ดี
ครับ
นะครับเราก็เลือกแค่นั้น
อืม
นะครับแล้วก็ลงไปทำ
พูดง่ายๆคือไม่ต้องคิดอะไรมาก
ดูแค่พื้นฐานความสำเร็จเขาเอาง่ายๆ
เออเออ
พอปรากฏว่าเรากระโจนเข้าไปปุ๊บ
ครับ
เขาเติบโตมา5 ปีอย่างเงี้ยยกตัวอย่างนะ
ครับ
ยอดขายดีทุกอย่างองค์ประกอบดีหมด
ครับ
แต่พอเราเข้าไปทำปั๊บ อยู่ได้แค่2 ปีอย่างเงี้ยพี่อัน
อ
นี่คือสิ่งที่ผมืโดน
มเออๆ
และก็โดนแบบเนี้ยมา
3 บริษัท
3 บริษัทเลย
เราไม่ท้อมั่งเหรอครับ
คืออย่างนี้ครับพี่อัน หนึ่งบริษัทแรกมีปัญหาแน่นอนครับ2 ปีโดนเหมือนกันนะครับแล้วก็บริษัทที่2ก็เหมือนกันครับ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยที่เริ่มมาทำอสังหานี่แหละเพราะว่า หรือมันจะไม่ใช่แนว
อ๋อ
ความคิดหรือมันจะไม่ใช่แนว
เริ่มมีความคิด
ก็ปรากฏว่าโอเคเลยก็เลยเริ่มทำอสังหานั่นแหละครับ
อา
แต่นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยคนที่เคยอยู่ในวัฏจักรของธุรกิจนี้อ่ะ
ครับ
มันจะมีคนเฝ้ามองเราอยู่
อืม
เฮ้ยกลุ่มนี้หายไปไหนนึกออกว่าเพราะเราก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่ถือว่าเติบโตในเครือข่ายพอสมควรครับ
อาๆ ครับ
นะครับก็ไปไหนก็ปรากฏว่ามีโอกาสนะครับได้เจอผู้นำระดับสูงก็คือพี่เล็กของเรานี่แหละ
อ๋อ
นะครับมาขอทำการสปอนเซอร์
ครับ
นะครับก็คือมีโอกาสได้คุย
ครับ
นะครับก็นั่นแหละครับเรื่องราวของระบบนั่นแหละครับว่า ปรากฏว่าพอเราฟังแล้วสิ่งที่เรา get ก็คือว่าเฮ้ยมันมีระบบ
เออ
เฮ้ยมันต่อยอดได้
ครับ
อันเนี้ยคือสิ่งที่เรารู้มันต่อยอดได้ยังไงเมื่อก่อนผมก็โดนมาอย่างเงี้ยแล้วมันต่อยังไงอ่ะ
อาๆ อา
องค์กรก็ไม่เหลือ
อา
ลงทุนก็ต้องลงทุนใหม่
ครับ
ก็เลยรู้สึกว่า มันต้องลองพิสูจน์มั้ง
อืม
ก็เลยปรากฏว่ามีโอกาสเข้ามาเดินดูในระบบของเขา
ครับ
นะครับแต่ก็ไม่ได้ถูกพิสูจน์หรอกพี่อั๋นเลย
ครับ
ไม่ได้ถูกพิสูจน์ตอนนั้นนะเพราะนั้นก็แค่เราเห็นกับระบบเฮ้ยมันมีระบบช่วยเราพัฒนาบุคลากรของเราได้
อาๆ ครับ
ไม่ต้องเหนื่อยลำพังแล้วนี่หว่า
อาๆครับ
มันแสดงว่ามันเป็นไปได้มันยิ่งกว่าที่เราโดนมาอีกเพราะนั้นก็เลยลองอีกสักครั้งนึงแต่ก็ยังทำอสังหาด้วยนะแต่ก็แบ่งเวลามาตรงนี้ด้วย
อะฮะ อะฮะ ครับ
ก็เนี่ยแหละครับก็เริ่มลงมือนะครับเราก็พยายามไปรวมทีมเราไว้ช่วงโควิดนะ
ครับ
ไปรวมทีมกันไว้ในป่านะไปอยู่ในป่าเลยนะ
<chuckles>
เขาบอกห้ามประชุมเราก็ไปตามป่าตามเขานั่งห่างๆกัน
อา
รวมพี่น้องเราไว้ก่อนนะครับประมาณ
ครับ
50-60 คนก่อนแรกๆนะ ก็ประชุมกันไว้คุยกันบอกว่ารอก่อน
ครับ
อย่าเพิ่งขยับไปไหนรอก่อน
อืม
วิกฤตสถานการณ์แบบนี้ก็รอก่อนก็ปรากฏว่ารอประมาณ1เดือนครับ
ครับ
นะครับพี่เล็กก็เลยประกาศออกมาว่า อ่ะเราเจอ partner แล้วเราเจอพันธมิตรใหม่แล้ว
ครับ
ก็คือบริษัทที่เราอยู่นี่แหละครับบริษัทแซฟ888นี่แหละครับ
อืม อะไรคือบทพิสูจน์ว่า ระบบขององค์กร The Pink มันเป็นจริงตามที่พี่เล็กพูด
โอ้โหขอบคุณพี่อั๋นที่ถามคำนี้นะคือถ้าถามวันนี้ ผมขนลุกเลยเพราะผมถูกพิสูจน์ได้เต็มๆตรงๆด้วย
เออ เออ
นะครับในกลุ่มผมเนี่ยก็คือว่า ผมต้องการพิสูจน์ คำของพี่เล็กเนี่ยผู้นำองค์กรเนาะ
ครับ
ว่ามันไปต่อยอดเนี่ย มันต่อยอดระดับไหน
เออ
นะครับก็อันดับแรกเลยคือหนึ่งนะครับที่พี่เล็กพูดมาประจำว่าเราจะไม่ไปไหนถ้าบริษัทไม่มีปัญหา
เออครับ
เราจะอยู่ตรงนั้นตลอดไปอันนั้นคือที่เก่าเนาะ
ครับ ครับ
แต่เมื่อถ้าเราจะขยับไปที่ใหม่ นะครับเราจะต้องมีพันธสัญญาใหม่นะครับก็คือว่าพี่เล็กสัญญากับองค์กรของเราทุกคนไม่ใช่องค์กรพี่เล็กนะ
ครับ ครับ ครับ
องค์กรของทีมงานทุกคนด้วยว่านับจากนี้เราจะต้องไม่ลงทุนใหม่กันอีกแล้ว
อา
อันนี้คือสิ่งที่เราปลูกฝังกับทีมงานเราตลอดเลย
ครับ
นะครับและ2นะครับ ทีมงานที่เราเคยชวนกันมานี่สิอันนี้
อาๆ
ตรงไหนตรงนั้น
คือให้อยู่ที่เดิม
ถูกครับ
ไม่มีการตัดต่อโยกย้ายไปอยู่
ไม่มีครับนี่คือสิ่งที่พี่เล็กพิสูจน์นะครับและบทพิสูจน์ที่ผมเจอเต็มๆก็คือว่า1ทีมงานที่ผมกำลังเติบโตจากที่เก่าไง
อืม ครับ ครับ
มันเหมือนสร้างมา 50% แล้วนึกออกว่า
อะฮะ
มันกำลังจะ จะเข้าใกล้100แล้ว
ครับ
มา 50% แต่เราโดนกระทำก่อน
ครับ
แต่ปรากฏว่าพอเราขยับมาอยู่ที่แซฟปุ๊บ50ยังอยู่ไงพี่อันนึกภาพออกไหม
อาๆเราไม่ได้เริ่มนับหนึ่งใหม่ไม่ได้เริ่มหนึ่งใหม่
50% ยังอยู่ ความสำเร็จ 50% ถูกครับเพราะนั้นผมไป 60-70 เลย
อืม
มันเป็นอย่างนี้ครับ
มันต่อยอดไปเลย
ถูกครับชัดเจนมากพี่อันชัดเจนมาก
อืม
ไม่เคยมีปรากฏการณ์แบบนี้มาก่อน
ตั้งแต่ทำมา
ในอาชีพเลยใช่ใช่
อะฮะ
ก็ปรากฏว่านั่นแหละครับอย่างที่เห็นก็คือว่าพอมาอยู่ที่แซฟนะครับใช้เวลาแค่เดือนเดียวเองพี่อัน
อืม
นะครับหนึ่งที่เก่ายังอยู่
ครับ
นึกภาพออกเนาะเขายังมีฐานผู้บริโภคของเขาแต่ละคนอยู่
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเราเคลื่อนสินค้าปั๊บเนี่ยมันเกิดผลลัพธ์ทันที
อืม
พูดตรงๆก็คือเกิดยอดทันทีนะพี่อัน
ครับ
50% นะถัดไปเราไม่หยุด
อา
เพราะเรามั่นใจแล้วว่าเราถูกพิสูจน์ไง
ครับ
เพราะฉะนั้นการสปอนเซอร์ของเราเนี่ยมันคุยได้เต็มปาก
อืมมันทวี
โอ้โหพี่อันผมขนลุกเวลาผมคุยกับใครผมบอกเขาเลยว่าวันนี้ผมถูกพิสูจน์แล้ว
ครับ
ถ้าวันนี้โอเคถ้าคุณกำลังจะหา partner ดีๆสักบริษัทหนึ่งผมแนะนำเลย
ครับ
และจำเป็นจะต้องอยู่ภายใต้ We Are The Pink ด้วย
อืม
เพราะเขาสามารถการันตีความสำเร็จให้คุณได้ต่อยอดได้
อืมอืม
แต่วันนี้ทุกคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยแน่นอนคุณต้องมาแต่งงานใหม่ก่อนโอเคไหม
อาๆ
ก็คือต้องเกิดการลงทุนจริงๆนั่นแหละครับ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเราการันตีความสำเร็จให้เขาได้
อืม
แบบนี้ครับ
ครับ เมื่อเรามาร่วมทำธุรกิจภายใต้องค์กร The Pink นะครับ
ครับ
ร่วมกับ partner แซฟ 888สิ่งที่เรากำลังค้นหาและเป้าหมายเราตั้งแต่วันแรกที่เราเข้าสู่ธุรกิจเครือข่าย
ครับผม ครับ
เราใกล้หรือยัง
ผมถือว่าผมถึงเลยนะ
ถึงเลยใช่ไหม
พอขยับมาที่นี่ผมถือว่าถึงเป้าหมายเลย ซึ่งตามหามาใน6ปีกับธุรกิจนี้
อืม ครับ เออ
ซึ่งมันก็ความรู้สึกของเราเนี่ยเราเป็นคนทำธุรกิจอยู่แล้ว
ครับ
แล้วเราก็รู้สึกว่า ธุรกิจอะไรก็ทำได้ข้างนอกเนี่ยฟาดฟันกันเยอะจะตายเรายังสามารถฟันฝ่าได้
ครับ อือฮึ
แต่ธุรกิจเครือข่ายแค่วันนี้ถ้าเราแค่เราครองใจคนได้เนี่ยเราถึงเป้าหมายแน่นอน
ครับ อืม
ตั้งแต่วันที่ผมไปฟังOPP ครั้งแรกเนาะ
ครับ
มันถูกเปิดใจด้วย อิสรภาพ
เออ
มันไม่เปิดใจด้วยรายได้
<chuckles> เออ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมตามหาคือเมื่อไหร่ผมจะเอาสิ่งเหล่านี้กลับมาได้สักที
อืม
เพราะมันไปไม่ถึงอ่ะ
อืม
มันทำท่าเหมือนจะถึงแต่ไม่ถึง
อะฮะ
นะครับก็ปรากฏว่ามาอยู่ที่แซฟเนี่ยมันทำได้จริงๆพี่อัน
อืม
นะครับณวันนี้ได้พูดได้เลยครับว่า พอผมมาอยู่ที่แซฟนะครับเป้าหมายในเรื่องอิสรภาพอย่างที่เห็นพี่อัน
ครับ
วันนี้ผมไปไหนนะครับดูเหมือนทำงานแต่ผมพาครอบครัวไปได้ด้วย
อืม อืม
นะครับอยาก
ซึ่งต่างจากอดีตมาก
โอ้โหแน่นอนครับพี่อันต่างชัดเจนแล้วครับวันนี้ลูกมีโอกาสได้อยู่กับเราเกือบ
<chuckles> ครับ
100% นะครับภรรยา ลุกมาช่วยผมทำงานเอาง่ายๆเป็นเบื้องหลังเลยพี่อัน
เออ เออๆ
วางงานที่ร้านเลย
โอ
วันนี้งานที่ร้านเนี่ยต้องบอกว่าเราใช้เงินทำงานจริงๆ
้ ครับเล่าให้มันชัดไปขึ้นหน่อยว่าวันเนี้ยที่พี่โย
ครับ
มีอิสรภาพด้านเวลาการเงินและก็ครอบครัวเนี่ยเล่าให้ทุกผู้ชมที่กำลังฟังหรือคนที่กำลังอยากจะมีต้องการแบบเนี้ย
ครับ ต้องบอกงี้ธุรกิจเนี่ยนะครับ ต่อให้เติบโตแค่ไหนพี่อันต่อให้เติบโตแค่ไหนนะ มันจะมี จังหวะหนึ่งที่เราไม่สามารถเนี่ย passive ได้ซึ่งอะไรธุรกิจทั่วไปเนี่ยมันต้องลงทุนตลอดพี่อันนึกภาพออกเนาะ
อืม ครับ ครับ
ธุรกิจข้างนอกต้องลงทุนนะครับต้องเขาเรียกว่าต้องตามเทรนด์ตลอด
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจของเราเนี่ยมันหาคำว่า passive ไม่ได้
อืม
นะครับอันดับแรกนะ
ครับ
สองเวลาไม่ต้องถามพี่อัน ไม่ต้องถามว่ายิ่งธุรกิจใหญ่ยิ่งยุ่ง
ยุ่งตลอด อืม
การันตีเลยยิ่งยุ่งยิ่งเหนื่อยเพราะนั้นแล้วนะครับธุรกิจหลักของผมเนี่ยนะครับซึ่งที่ผมทำมาเนี่ยมันไม่สามารถ
ครับ
หาจุดจบได้พี่อันเหนื่อยตลอดเวลานะครับแล้วก็
ครับ อือฮึ
สุดท้ายแล้วเวลาเนี่ยอายุเราก็เยอะแล้ว
ครับ
ไม่เคยมีเวลาอยู่กับครอบครัวเลย
อือฮึ
นะครับไม่เคยมีเวลาอยู่กับครอบครัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับสิ่งที่เราไปฟังมาเนี่ยจากธุรกิจเครือข่ายสิ่งแรกที่ผมอยากได้ก็คือ
ครับ
นะครับในเรื่องของระยะเวลาที่มันย่นย่อความสำเร็จนะครับ
อือฮึ ครับ
เพราะฉะนั้นเป้าหมายของผมนะครับคือต้องการนะครับสิ่งที่ผมต้องการก็คือว่าวันนี้ผมต้องการทวงเวลาของผมคืน นะครับเพื่อมาอยู่กับครอบครัวนั่นเอง
อืม ครับ
แล้ววันนี้ก็สามารถทำได้จริงๆพี่อัน
ครับอ่ะโอเคปกติถ้าเป็นธุรกิจที่ทำอยู่ที่ผ่านมา เวลาวันหยุดหรืออะไรเนี่ย เราจะทำยังไงแล้วปัจจุบันเนี่ยเรามาทำ ร่วมกับ แซฟเนี่ย
ครับ
มันเป็นยังไง
ต้องบอกอย่างนี้พี่อันอย่าถามวันหยุด
โอเค
อย่าถามวันหยุดนะครับไม่มีวันหยุดเลยจริงๆนะครับธุรกิจของผมไม่มีวันหยุด
ครับ
ยิ่งเสาร์อาทิตย์เนี่ยยิ่งวันอาทิตย์เนี่ยยิ่งต้องเป็นวันเคลียร์งาน
อืม
หลักๆเลยนะครับยิ่งเราทำหลายอย่างด้วยพี่อัน
ครับ เออ
นึกภาพเอา
ครับ
นะครับเพราะนั้นไม่มีทางอยู่แล้วแต่พอเราก้าวเข้ามาขยับมาตรงนี้นะและพอมีโอกาสได้เติบโตพอสมควรนะ
ครับ
เวลาเราดึงกลับมาได้หมดเลยพี่อัน
อืม
ยกตัวอย่างอย่างเงี้ยอย่างเรามาคอร์สอย่างเงี้ยเราพาทีมงานมานะแต่เราพาครอบครัวมาด้วยก็บรรยากาศก็พักผ่อน
ครับ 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 อา อืม
ไม่ว่าผมจะขึ้นไปคุยงานที่จังหวัดอะไร
ครับ
ก็เอาครอบครัวไปด้วย
อืม
และก็ไม่ได้รีบกลับพี่อันก็พักมาก่อนนอนรีสอร์ทพักผ่อนอย่างไปอย่างระยอง
ครับ ครับ
นี่ก็นั่งชิวๆก่อนได้ดิ
เออ
ก็พักก่อน
ก็ถือโอกาสพาครอบครัวไปเที่ยว
ถูกครับพี่อันนี่คือสิ่งที่เราต้องการพี่อัน มันได้กลับมาแล้ว
เพราะที่ผ่านมาคือไปก็ไปคนเดียว
ถูกไปดิ่งกลับไปดิ่งกลับอย่างนี้พี่อันเรื่องจริง
<laughs> เออ เออ
แต่วันนี้มันไม่จำเป็นละ
ครับ
ไปเราก็ชิลได้เพราะทั้งบ้านเราธุรกิจเราเนี่ยมันถูก
อืม
support ไว้แล้ว
อืม
นะครับนี่คือสิ่งที่ผมได้ก็คือเวลา นะครับ
ย้อนกลับคืนมานะครับสุดท้ายอยากให้พี่โยฝากทิ้งท้ายสำหรับคนที่กำลังมองหาธุรกิจ คนอาจจะมีธุรกิจส่วนตัวละมีรายได้ที่ดีแต่ไม่ชอบคำว่าเครือข่ายอย่างพี่
โอเค
<chuckles> ฝากหน่อยครับ
ได้เลยครับเพราะผมก็เป็นหนึ่งในนั้น
โอเค
<laughs> ผมเป็นหนึ่งในนั้น
ครับ
ขอนิดนึงเท้าความนิดนึงวันนี้ไม่ว่าท่านนะครับจะทำอาชีพอะไรเนาะไม่ว่าใครจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะครับและหรือแม้แต่ทำธุรกิจส่วนตัวที่เติบใหญ่นะแต่วันนี้แน่นอนครับรายได้สิ่งที่คุณต้องการนะอาจจะได้จริง
ครับ ครับ ครับ
แต่วันนี้ คำว่าอิสรภาพลองถามใจดู
ครับ
ว่าวันนี้ได้กลับมาหรือยัง
อะฮะ
เหมือนผม
ครับ
นะครับแต่วันนี้ถ้ากำลังค้นหาอิสรภาพจริงๆนะ ผมว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยที่หลายๆคนเนี่ยมองว่า ไม่ชอบ
ไม่ชอบไม่
แต่ต้องกลับไปถามก่อนว่าที่คุณไม่ชอบคุณไม่ชอบตรงไหน
เออ
ต้องถามก่อนว่าที่คุณไม่ชอบตรงไหนเขาเล่ามาหรือเปล่า
ครับ อา
เข้ามาสัมผัสแล้วหรือยัง
อา
และสัมผัสขนาดไหน
อืม
นะครับเพราะนั้นวันนี้ธุรกิจเครือข่ายแน่นอนครับ ไม่ต่างจากธุรกิจข้างนอกหรอก
ครับ
แต่มันให้อะไรหลายๆอย่างได้กับเราได้พี่อัน
ครับ
นะครับยกตัวอย่างเหมือนผมเนี่ย
อา
มันให้เวลาเรากลับมาแล้ว
ครับ
นิดนึงพี่อัน
ครับ
ผมเสียเวลา ผมเสียเวลาที่ผมใช้ไปเนี่ยหมดไปเนี่ยที่ผมรู้สึกเสียใจที่สุดนะคือหนึ่ง เราทำธุรกิจส่วนตัวก็จริง
ครับ
นะครับสำเร็จในระดับของเราแต่ไม่สามารถดูแลครอบครัวได้พี่อัน
อืม
โดยเฉพาะบุปการีเราพี่อันแม่
อืม
วันเนี้ย ผมเสียใจนิดนึงที่ผมตั้งเป้าหมายที่จะสำเร็จกับธุรกิจเครือข่าย
ครับ
ผมหมดเวลาไป ก่อนที่แม่ผมจะเสียนะ
ครับ
แค่6 เดือนเองพี่อันเนี่ยผมเสียใจแทนหลายๆคนเลยที่วันนี้
อืม ครับ
ไม่อยากให้เขาปล่อยเวลาเลยไป
ครับ
เร่งทำเร่งทำแต่สุดท้ายผมพลาดแค่6 เดือน
อืม
ก่อนที่เราจะมีโอกาสประสบความสำเร็จแบบนี้พี่อัน
อืม
นะครับอยากฝากทุกคนนะครับว่าวันนี้ ธุรกิจอะไรดีหมดนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะอาชีพอะไรดีหมดเลยนะแต่วันนี้
ครับ
ค้นหาตัวเองเจอหรือยัง
อืม
ว่าจริงๆลึกๆเราต้องการอะไรพี่อัน
อืม
นะครับฝากด้วยครับ
ครับอยากให้พี่โยฝากทิ้งท้ายหน่อยครับสำหรับคนที่ต้องการอยากติดต่อหรืออยากเข้ามาปรึกษา เกี่ยวกับธุรกิจนะครับพี่
โอเคครับก็จะมีหลายช่องทางนะครับถ้าเป็นเบอร์ก็
ครับ
093 285 4516 ครับ
ครับ
นะครับนี่เบอร์แล้วก็ถ้าเป็นเพจก็จะเป็นSH Car Wash Ceramic Coating
ครับ
นะครับถ้าเป็นเพจถ้าเป็น ID Line ก็แค่ SH Car Wash
สะกดยังไงครับ
เป็นตัวเล็กหมดเลยครับ SH Car Wash
SH Car Wash
ใช่ครับ
นะครับก็คือถ้าจะติดต่อพี่โยก็คือติดต่อมาได้เลยนะครับสุดท้ายอยากฝากไว้ครับว่าสำหรับคนที่ต้องการนะครับอยากจะเข้ามาร่วมธุรกิจนะครับก็เข้ามาติดต่อได้เลยหรือภายใต้ทีมงานของพี่โย
ใช่ครับใช่ครับ ครับ ได้หมดเลยครับแบบเปิดกว้างเลยพี่อันเปิดกว้างเลยครับวันนี้ธุรกิจของเราออกแบบมาให้สนับสนุนและช่วยคนอยู่แล้วพี่อัน
ครับ ครับท่านที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับและฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่อัน
สวัสดีครับ